สำหรับคลิปนี้ก็ให้เครดิตโดย User YouTube ที่ชื่อว่าปอไซดอนนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ ในตอนนี้นะครับเรากำลังเล่น Ragnarok Origin ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ซึ่งเพิ่งเปิดไปในวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานั่นเองครับ แล้วสังเกตหน้าจอของผมนะฮะเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับจะมีภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยนะครับ คือไม่ได้เป็นภาษาจีนหรือภาษาที่ทางไต้หวันเขาเปิดเซิร์ฟมานะไม่รู้เรียกภาษาจีนหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะเอาเป็นว่าอย่างตัวพี่ซิกมาตอนนี้นะครับก็ทำเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับก็ตอนนี้ยังไม่เจอภาษาอะไรที่มันเป็นแนวจีนๆหรือว่าไต้หวันเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีลงนะครับในส่วนของ พี ซี และ Android นะครับส่วน iOS ต้องรอก่อนนะเดี๋ยวไปวิจัยมาก่อนว่าได้หรือเปล่าก่อนอื่นให้ไปโหลดไฟล์ที่พี่ซิกมาให้ลิงก์ไปด้านใต้ description นะครับมันจะเป็นไฟล์แปล patch นะฮะซึ่งไฟล์ตัวนั้นอาจจะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับแล้วก็เข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะแล้วก็หาโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งไว้นะครับอย่างพี่ซิกมาก็ตั้งไว้ที่เกมแล้ว Roo นะหรือว่าไปที่ไอคอนรูป Launcher ของเราก็ได้แล้วคลิกขวาแล้วก็เลือก Property แล้วก็ค้นหา Location ของไฟล์นะครับ อย่างพี่ซิกมาหาตัวนี้ใช่ไหมก็มาที่เนี่ยครับ Ro Launcher นะครับ Roo Ro Launcher นะครับแล้วก็หาที่คำว่า Roo พี ซี ตรงนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า Ro Data ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Streaming ตรงนี้ครับ Streaming Asset ใช่ไหมครับ แล้วก็หาไฟล์คำว่า hot update นะครับ หรือเราจะพิมพ์หาในคอมพิวเตอร์ของเราเลยก็ได้นะ ไฟล์ที่ชื่อว่า hot update นะครับ หลังจากมาโฟลเดอร์นี้แล้วก็เอาตัวไฟล์ WinRAR เนี่ยครับที่เราโหลดมาเอามาลงที่โฟลเดอร์นี้นะ พอลงโฟลเดอร์นี้เสร็จปุ๊บคลิกขวาใช่ไหมครับ แล้วก็กดนี่ครับแตกไฟล์ที่นี่เลยนะครับ ในโฟลเดอร์นี้ตรงเมาส์ที่พี่ซิกมาเนี่ยนะครับ extract here ตรงนี้นะ ก็แตกไฟล์ไปปุ๊บ แล้วเราก็จะได้ไฟล์มาอยู่ที่ สอง ไฟล์นะครับ สอง ไฟล์นะฮะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้เรากลับไปเข้าเกมนะครับ พอกลับไปเข้าเกมตรงหน้า Launcher มันจะโหลด patch ขึ้นมาใหม่ก็โหลด patch ให้เรียบร้อยนะครับ มันก็ใช้เวลาระยะประมาณหนึ่งมันจะมี patch เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจิกนะครับ ก็โหลดไปพอโหลดเสร็จปุ๊บก็เข้าเกมมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วครับนี่นะฮะก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ แต่ว่าตอนลงพงลง patch อะไรอย่างเงี้ยนะครับออกเกมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ พี ซี ก็จบไปเนาะต่อไปไปดูในส่วนของ Emulator กันนะครับ จะเป็นในส่วนของ Emu ไหนก็ได้นะ พี่ใช้ในส่วนของ Mimu นะครับอ่าอันนี้นะ ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาที่ Google Play นะครับ แล้วก็โหลดตัวนี้ครับพี่สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวแตกไฟล์นะ นี่ครับเขาชื่อว่า ZArchiver นะ ตัวนี้นะครับ ZArchiver เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็โหลดพี่ซิกมาโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ไปทำการโหลดตัวที่เป็นโฟลเดอร์ patch ที่พี่ซิกมาทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โดยการเข้าที่เบราว์เซอร์เป็นแบบไหนก็ได้พี่ซิกมาก็เข้าแบบอ่ะแบบนี้นะฮะ Google Chrome แล้วเราก็ copy ลิงก์มาวางไว้ใช่ไหมมันก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับอ่ะดาวน์โหลดมานะครับเป็นหนึ่งไฟล์ใช่ไหม เห็น สอง ไฟล์อย่างเงี้ยมันโหลดเป็น WinRAR ไงเป็น หนึ่ง ไฟล์นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บกลับมาที่หน้าจอหลักครับ กลับมาที่หน้าจอหลักเลยนะครับ ก็เข้าในส่วนของ C-Arc เนี่ยนะครับ เข้าไปนะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ สังเกตคำว่าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวไต้หวันที่เราโหลดมาแล้วที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ถ้าเพื่อนๆไม่เจอในส่วนของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้เพื่อนๆกลับไปก็ได้นะ กลับไปสุดก็ได้อ่ะคลิกตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปให้สุดเลยแล้วไปดับเบิลคลิกที่ Store ตรงนี้นะ คลิกครั้งเดียวไม่ใช่ดับเบิลคลิก แล้วก็ไปที่ Emulate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เลขศูนย์นะครับ แล้วเราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะ อ่ะก็เข้าไปก็เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยก็จะเจอกับโฟลเดอร์ที่เราโหลดมา หลังจากเราเจอโฟลเดอร์ที่เราโหลดมาแล้วอ่าก็ดับเบิลคลิกไปก็ได้ครับ แล้วก็คลิกที่ View นะ ก็เพื่อดูไฟล์ด้านใน เสร็จแล้วให้เรากดเลือกนะครับ โดยการคลิกตรงติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกคลิกอย่างนี้นะครับ พอคลิกปุ๊บอย่างนี้เป็นสีเขียว สอง อันแล้วใช่ไหมแล้วก็คลิกค้างนะครับ แล้วก็กด Copy เรียบร้อย ตอนนี้เรา Copy เรียบร้อยแล้ว หลังจากเรา Copy แล้วใช่ไหมให้เรากดย้อนกลับตรงนี้นะ นี่กดย้อนกลับตรงนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่าโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Android ครับ ตรงนี้นะครับ อย่าไปกดย้อนกลับตรงนี้นะ อย่าให้กากบาทตรงนี้หายนะครับ ไม่งั้นการวางเนี่ยมันจะหายไปนะครับ พอหาโฟลเดอร์คำว่า Android เสร็จกด Data นะ เสร็จแล้วก็หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า com gravity roo taiwan นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ เสร็จแล้วก็ hot update ตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดวางเลยสีเขียวตรงนี้นะ กดวางไปก็อย่าลืมติ๊กถูกด้วยนะครับ แล้วเลือกหัวข้อขวาสุดเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอาโฟลเดอร์มาวางในนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเข้าเกมกันว่า patch ที่เราวางไปเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วยังนะครับไอในเรื่องของการมุด วี พี เอ็น เนี่ยพี่ซิกมาจะไม่สอนแล้วกันเนาะ เพราะเพื่อนๆที่เล่นเกมนอกน่าจะรู้แล้วว่า วี พี เอ็น ควรใช้ตัวไหนนะครับ อย่างพี่ซิกมาก็แนะนำ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หรือว่า วี พี เอ็น ไต้หวันก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นของไต้หวันครับอ่ะคลิกเข้าไปแล้วเราอาจจะต้องรอโหลด patch สักหน่อยฮะ เดี๋ยวจะตัดเข้าไปในเกมให้ดูเลยว่าเป็น patch ภาษาอังกฤษแล้วยัง เรียบร้อยแล้วครับ แล้วนี้ก็เป็นในส่วนของ Emulator อาจจะมองเห็นว่าภาพมันดูแบบไม่ หกสิบ เอฟ พี เอส ใช่ไหมนะ เราก็เวลาเข้าเกมทุกครั้งอ่ะมันจะต้องให้กด หกสิบ เอฟ พี เอส ใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ Emulator ก็ตามนะครับ ให้เรามา Setting แล้วก็เลือก หกสิบ เอฟ พี เอส อย่างนี้ครับ มันก็จะดูแบบ smooth ขึ้นนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ และทุกอย่างก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ อาจจะมีหน้าจอดาวน์โหลด มันอาจจะเป็นแบบการอธิบายเป็นภาษาจีน ภาษาไต้หวันอย่างเงี้ยครับ เล็กน้อยนะ อ่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วมาคุยกันในไลฟ์นะ เซิร์ฟนี้ก็เล่นเรื่อยๆ รอเซิร์ฟ ซี หรือ Global ที่กำลังเข้ามาถึงในภายในต้นปีหน้าหรือว่าปลายปีนี้นะครับ ต้องรอข่าวนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวสารให้ฟังครับ ส่วน iOS ต้องรอก่อนนะ น่าจะยุ่งยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ในส่วนของ iOS ก็มาแชร์กันได้ใน live stream ครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ พี ซี Android เรียบร้อยเนาะ สวัสดีครับ